สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวงควงกับโชค วันนี้เราก็จะมาเช็คดวงรายวันประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 นะคะ ระวังไปยุ่งกับเงินที่ผิดกฎหมายก็จะเป็นวันใดไปรับฟังกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การงาน การเงิน เจ้านายจะเสนองานดีๆ ดึงศักยภาพของคุณออกมาได้อย่างเต็มที่ ด้านการเงินจะได้เงินแบบไม่คาดฝันค่ะ คนโสดอย่ามัวแต่ทำตัวเศร้าอยู่เลย ออกไปทำสวยหล่อแล้วหาคนใหม่เถอะ คนมีคู่ รู้สึกว่ามองตาแฟนและไม่รักเขาเหมือนเก่า เพราะใจตัวเองก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะ รู้ตัวหรือเปล่า คนที่เกิดวันจันทร์ การงาน การเงิน ระวังจะทำเอกสารผิดพลาด หรือถูกเอารัดเอาเปรียบจากการทำสัญญาต่างๆ ด้านการเงิน มีแนวโน้มจะได้ของมีตำหนิ หรือซื้อของราคาแพง แต่ดันได้ของไม่สมราคา คนโสด สนุกสนานกับการหว่านเสน่ห์ ก็แหม สวยหล่อเลือกได้นี่เนาะ คนมีคู่ เกิดอาการฟูมฟาย น้อยอกน้อยใจแฟน อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คนที่เกิดวันอังคาร การงาน งานด้านการติดต่อสื่อสาร ติดขัดอยู่บ้าง การเงินอยู่ในช่วงขาลง มีแต่รายจ่ายจนหมุนเงินไม่ทัน คนโสด ยังโสด แต่ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีใครจีบ แต่คุณไม่เลือกเขาต่างหากล่ะ คนมีคู่ รู้สึกว่าแฟนจู้จี้จุกจิก เหมือนคนแก่ยังไงอย่างนั้น จนคุณนึกเบื่อแฟนแล้วสิ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน การงาน มีเกณฑ์จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน คุณต้องระมัดระวังอารมณ์ไว้ให้นิ่ง ถึงจะได้เปรียบเขา ด้านการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้หยิบยืมเงิน คนโสด เนื้อหอมมากจนแทบจะสับรางไม่ทันอยู่แล้ว ลองกล้าๆเลือกมาสักคนหน่อยก็ดีนะ คนมีคู่ ถ้ากำลังทะเลาะกับแฟน เขาจะมาง้อขอคืนดี หรือจะมีโอกาสปรับทำความเข้าใจกัน ทำให้รักกันมากขึ้นกว่าเดิม คนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืน การงาน จะมีคนเสนองานใหม่ๆมาให้คุณ หรือได้เจอช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจ ด้านการเงิน มีเกณฑ์เสียเงินเพื่อดูแลสุขภาพ คนโสด หายเศร้า หายเหงาสักที เพราะจะมีคนอาสามาดามหัวใจให้แล้ว คนมีคู่ บรรยากาศหวานชื่น อยากได้อะไรแฟนก็ตามใจ คล้อยตามไปหมดค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน รู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมที่ทำงาน ทำให้ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ด้านการเงินให้ระวังการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายตรงเกินตัว คนโสดยังต้องพยายามเพียรขายขนมจีบ แถมเขาคนนั้นยังไม่มีที่ทางจะใจอ่อนเสียด้วยสิ คนมีคู่ คุณชอบขุดเอาเรื่องเก่าๆมารื้อฟื้น แล้วชวนคนรักทะเลาะ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ การงาน การทำงานการเป็นทีมในวันนี้ จะช่วยให้ผลงานไปได้สวยตามที่คาดหวัง ด้านการเงิน ระวังการถูกกดดันให้ไปยุ่งกับเงินที่ผิดกฎหมาย คนโสดจะได้ออกเดทกับเขาแล้วนะ นอกจากเตรียมตัวสวยเตรียมตัวหล่อแล้ว อย่าลืมพกความมั่นใจไปด้วยล่ะค่ะ คนมีคู่ รู้สึกหลงใหลแฟนมากมายเป็นพิเศษ มองตาเขาก็รู้สึกหวานฉ่ำจนเขินตัวม้วนเลยค่ะ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ การงาน มีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น ทำให้ผลงานดีขึ้นตามไปด้วย ด้านการเงิน รายจ่ายยาวเป็นหางว่าว ได้มาก็หมดไปเร็วเหลือเกิน คนโสด อยู่ๆก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงกับคนใกล้ตัว หรือคุณจะเจอประเภทรักแท้แพ้ใกล้ชิดนะคะ คนมีคู่ แฟนจะรู้จักเอาอกเอาใจคุณมากกว่าเดิม เพราะเขารักและไม่อยากจะทำร้ายจิตใจของคุณแล้ว นี่ก็คือดวงรายวันประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย